วันตรุษหยุดการ
สวัสดีจ้า เชิญด้านในได้นะคะ ข้างในมีประเพณีสงกรานต์เข้าไปเล่นน้ำกันก่อนได้ค่ะ
นี่ที่ไหนเนี่ยสวยจัง
ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้ ไม่เคยเห็นที่ไหนสวยขนาดนี้เลยเนี่ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเธอชื่ออะไรเหรอ
เราชื่อดาลิง
เราชื่อมิมี่นะเราเพิ่งมาเที่ยวสงกรานต์ที่นี่เป็นครั้งแรกน่ะเธอพอจะช่วยแนะนำสถานที่ให้เราหน่อยได้ไหม
ได้สิ เธอเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ปกติเราอยู่แต่ในกรุงเทพมองไปทางไหนก็เจอแต่รถติดเจอแต่ฝุ่น PM 2.5 ที่นี่สวยมากเลย
ก่อนเข้าไปข้างใน เรามีของให้เธอ เราขอมอบดอกไม้นี้ให้กับเธอ
โหสวยมากขอบคุณเลยนะดาริง
ดูเข้ากับเธอมากเลย สวยมาก
ว่าแต่ข้างในนะเขามีอะไรกันหรอ
มีประเพณีสงกรานต์ มีเล่นน้ำด้วยนะ
เราอยากเข้าไปน่ะเธอพาเราไปหน่อยได้ไหม
ได้สิ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วไปสิไปสิ <laughs>
ไป
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเปลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้
ที่นี่สนุกจังเลยเนาะ
เธอรู้ไหม ประเพณีสงกรานต์มีความสำคัญยังไง
ไม่รู้อ่ะมันคืออะไรหรอ
ประเพณีสงกรานต์เป็นการขึ้นปีใหม่ของไทยเลยนะ
โหเรารู้แค่ว่าเขาสาดน้ำกันอะ
ไม่ใช่ ประเพณีสงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยเลยนะ
โหแล้วสงกรานต์เขาทำอะไรกันบ้างหรอ
ตอนเช้าก็จะมีทำบุญตักบาตร ส่งน้ำพระ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ แล้วอย่างที่เด็กๆอย่างเราชอบก็คือสาดน้ำนั่นเอง
แต่ว่าประเพณีที่บ้านเธอสวยงามมากเลยนะไม่เหมือนที่บ้านเราที่บ้านเราบางคนก็ทำตัวไม่น่ารักเอาน้ำแข็งมาสาดกันเอาน้ำเย็นมาสาดกันเราชอบประเพณีที่บ้านเธอมากเลยเราอยากมาทุกปีเลย
งั้นเธอก็มาที่บ้านเราทุกปีเลยสิ
แน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวปีหน้าเราจะชวนพ่อแม่และเพื่อนๆเรามาที่บ้านเธออีกนะ
เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำต่อกันตรงนู้นไหม
ได้เลย
พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะ
แล้วกลับมาเจอใหม่ในช่วงหน้า